สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับ วันนี้เป็นแนวทางในงวดของวันพุธที่ สิบสอง มีนาคม เลื่อนมาจากวันจันทร์ที่ สิบ มีนาคมนะครับเป็นวันสำคัญ เลื่อนมาเป็นวันพุธที่ สิบสอง มีนาคมนะครับ ส่วนวันจันทร์ที่ผ่านมาหยุดการออกหวยลาวพัฒนานะครับ เรามาตามกันต่อนะครับในงวดของวันพุธที่ สิบสอง มีนาคมนะครับ ส่วนในงวดเก่านะครับในงวดของวันที่ เจ็ด มีนาคมนะครับในงวดของวันศุกร์ ในงวดของวันศุกร์ก็เจาะให้เด่นไปที่ชุดสามตัวนะครับแปดเก้าศูนย์ ก็พลาดไปนะครับเพราะว่าเข้ามาที่ชุดเด่นสองตัวนะครับ มาที่ห้าสองแล้วก็มาที่หนึ่งห้านะครับ จับชุดเด่นพลาดไปนะครับก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ จับชุดเด่นพลาดนะครับมาที่ชุดเด่นสองตัวนะครับ ถ้าจับมาที่หนึ่งกับสองนะครับก็จะเข้าไปที่ ห้าสองนะครับ เข้าที่แต้มรวมเจ็ด ห้าสองสองห้านะครับ มาดูที่แต้มรวมในงวดของวันพุธนะครับในงวดของวันพุธได้มาเจ็ด แปด เก้า สอง สามนะครับเป็นชุดแต้มรวมบนล่างนะครับ เป็นแนวทางแต้มรวมในงวดของวันพุธนี้นะครับ เจ็ด แปด เก้า สอง สามแต้มรวมบนล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางเลขเด่นในงวดของวันพุธกันเลยนะครับ สำหรับแนวทางเลขเด่นในงวดของวันพุธนี้นะครับ เด่นชุดสามตัวตัดออกนะครับก็ให้เหลือเฉพาะเด่นสองตัวสองสูตรนะครับ ในงวดนี้ก็ให้เหลือที่เด่นสองตัวสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะครับ มาดูที่เด่นสองตัวสูตรที่หนึ่งนะครับ ได้มาเก้ากับศูนย์นะครับ เด่นสองตัวสูตรที่สองนะครับได้มาสองกับสาม เราจะนำเด่นสองตัวทั้งสองสูตรนะครับไปเป็นแนวทางในการจับคู่นะครับ ในงวดของวันพุธที่ สิบสอง มีนาคมนี้นะครับ ส่วนชุดแต้มรวมนะครับก็ได้ที่ชุดเดิมนะครับ เจ็ด แปด เก้า สอง สาม ไปดูที่ชุดจับคู่กันเลยนะครับ มาดูที่แนวทางในชุดเต็มก่อนนะครับ แนวทางในชุดเต็มในงวดนี้นะครับได้มาที่ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองห้า สองหก สองเจ็ด สามศูนย์ สามสี่ สามห้า สามหก สามเก้า เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าแปด เก้าเก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด นะครับ เป็นแนวทางในชุดเต็มนะครับ ในงวดของวันพุธที่ สิบสอง มีนาคมนี้นะครับ มาดูที่แนวทางในชุดคัดนะครับ ในงวดนี้ให้เด่นไปที่ เก้า กับ สาม นะครับ นำมาจากชุดเต็มชุดนี้นะครับ เด่น เก้า นะครับ ชุดเต็มได้มา เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าแปด เก้าเก้า นะครับ ส่วนชุดคัดนะครับ จับมาที่ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าแปด เด่น สาม นะครับ ชุดเต็มได้มา สามศูนย์ สามสี่ สามห้า สามหก สามเก้า จับมาให้ที่ สามสี่ สามห้า สามหก นะครับ ส่วนเด่น สอง นะครับ ชุดเต็ม สองศูนย์ สองหนึ่ง สองห้า สองหก สองเจ็ด จับมาให้ที่ สองหก กับ สองเจ็ด ส่วนเด่น ศูนย์ นะครับ สองศูนย์ สามศูนย์ เก้าศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด จับมาให้สองคู่นะครับ ศูนย์สาม กับ ศูนย์เจ็ด เป็นแนวทางในงวดของวันพุธที่ สิบสอง นี้นะครับ ก่อนจะไปดูที่ชุดเน้นนะครับ ในงวดนี้จะนำแนวทางสูตรคำนวณ สูตร หก คู่นะครับ สูตรนี้มาให้กับท่านผู้ชมตามเป็นแนวทางอีก สอง สูตรนะครับ สูตรเจาะเลขเด่นสูตรนี้แล้วก็ สูตรเลขวินชุดนี้นะครับ จะนำมาให้กับท่านผู้ชมตามเป็นแนวทางดูอีก สอง สูตรนะครับ ในงวดของวันพุธนี้นะครับ มาดูที่ชุดเน้นนะครับ ในงวดนี้เน้นไปที่ เก้าสาม เก้าสาม เก้าสี่ เก้าแปด สามสี่ สามห้า สองเจ็ด แล้วก็ศูนย์สามนะครับ ลาวพัฒนาในงวดของวันพุธที่สิบสองนะครับ เด่นเก้ากับสาม เจาะไปที่เก้าสาม เก้าสี่ เก้าแปด สามสี่ สามห้า สามหก สองหก สองเจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด เน้นไปที่เก้าสาม เก้าสี่ เก้าแปด สามสี่ สามห้า สองเจ็ด แล้วก็ศูนย์สามนะครับ มาดูแนวทางสูตรคำนวณอีกสองสูตรนะครับในงวดของวันที่สิบสองมีนาคมนี้นะครับ แนวทางสูตรคำนวณสูตรที่หนึ่งนะครับในงวดนี้ได้มาที่เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่สอง สูตรที่หนึ่งนะครับงวดล่าสุดได้มาที่ชุดนี้นะครับ เข้าไปที่หนึ่งห้ากับสองห้านะครับ ส่วนสูตรที่สองนะครับก็คือชุดนี้นะครับ ในงวดเก่าได้มาที่ชุดนี้นะครับ เข้าไปที่สองห้าแล้วก็ห้าหนึ่งนะครับ คือสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองได้มาที่หนึ่งแปด แปดสอง แปดเก้า หนึ่งสอง หนึ่งเก้า สองเก้า นะครับ ในงวดนี้จะเต็มมาให้สามสูตรนะครับ ให้ท่านผู้ชมลองตามดูนะครับดูไปก่อนก็ได้นะครับ ลองไปดูสถิติย้อนหลังดูนะครับ แนวทางสูตรที่หนึ่งคือสูตรนี้นะครับ ทั้งหมดแปดงวดนะครับแปดงวดเข้ามาห้างวดนะครับ ก็มีถูกติดกันมาสามงวดแล้วก็ พลาดไปสองงวดนะครับแล้วก็กลับมาเดินดีอีกสองงวดนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแนวทางสูตรคำนวณสูตรที่หนึ่ง แต่ว่างวดล่าสุดเข้าบนเข้าล่างนะครับ ส่วนสูตรที่สองนะครับทั้งหมดแปดงวดเข้ามาที่หกงวดนะครับพลาดไปสองงวด งวดล่าสุดนี้เข้ามาทั้งบนทั้งล่างนะครับ ในงวดที่เก้านะครับก็คืองวดของวันที่สิบสองมีนาคมนี้ก็มาลุ้นกันนะครับ ครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ